สวัสดีครับวันนี้เรามาสอนวิธีการ ลงแมป Minecraft ในเซิร์ฟเวอร์นะครับ นะครับ อ่านะครับ กดแรก อะไรวะ นะครับให้ คุณไปหาโหลดแมปอะไรมาเสิร์ฟก่อนครับ เดี๋ยวขอผมขอตัดคลิปเพื่อเป็นการ อะไรว่า ตัดคลิปเพื่อเป็นการเปิดเซิร์ฟนะครับแบบ No ไอ พี สักแป๊บนะครับ อ่านะครับเมื่อกี้ผมลืมไปเมื่อกี้ผมบอกว่า No ไอ พี ใช่ไหม ผมจะเปิดของบล็อกคิดนะครับที่จริงผมเปิดแบบ No ไอ พี นะครับ นะครับที่เซิร์ฟอันนั้นไปมีมีคนบ้าอยู่ในเซิร์ฟนั้นผมเปิดแบบ No ไอ พี นะครับอืม อ่านะครับเรามาเปิดแบบนี้กันเดี๋ยวด้วยขอเปิดเซิร์ฟแป๊บเดียวนะครับ อ่านะครับเมื่อผมทำการเปิดเซิร์ฟเรียบร้อยไปแล้วนะครับต่อไปนะครับเป็นการ เป็นการอะไรรู้ไหมครับ เออต่อไปเป็นการลง map ให้คุณไปหา map อย่างหนึ่งมาครับสมมติว่าผมจะเอา map นี้ เอา map นี้ อ่านะครับที่คุณกดเข้าไปใน map นั้นนะฮะ แล้วก็ให้คุณเข้าไปในโฟโฟ แล้วก็ลบไอตัวที่มันมีไปครับลบไปแม่งให้หมดครับ คือคุณก็กดเนี่ยแบบปึ๊บ เนี่ย แล้วก็กด หรือว่ากดตัวเปิดเซิร์ฟของคุณบิดใส่ก็คุณไปดูในนี้ได้นะครับมอยคอม ผมซ้ำผมผม อย่างเช่นผมสามสองบิตที่คุณกดเข้าไปแล้วเพื่อเป็นการเปิดเซิร์ฟเวอร์นะครับ อ่าช่วงนี้อาจจะไม่ไม่ช็อตนะครับก็เพราะว่า ผม ไป ไปให้เนี่ยไปให้ไมค์แก้ช็อตมานะครับ นะครับก็เราเซิร์ฟเปิดครับ นะครับหลายคนอาจจะงงเอ๊ะทำไมพี่ไม่สกาย ก็กลัวเขามาแบบพี่อัดคลิปบ้างดี นะครับผม เงียบเมื่อมันขึ้นลูกศรงงเสร็จแล้ว คุณก็ เข้าไปในตัวเกมครับเดี๋ยวผมขอตัดคลิปเข้าไปในตัวเกมสกายยบนะครับ เขียบ โอเคนะครับ ครับเมื่อคุณเข้ามา โอ้ร้องจูนไบรนะครับ อ่านะครับเพียงเท่านี้คุณก็สามารถอะไรวะ เล่นเล่นแบบหมอกแบบ แบบไม่มีหมอกเลยแล้วนะไม่ใช่เล่นเล่นเซิร์ฟแบบมีมีอะไรอ่านะครับต่ออ่าอย่างวิธีต่อไปนะครับ ต่อไปเป็นการให้ โอ พี อ่าคุณให้เขียนว่า โอ พี โอ พี โอ พี ตัวใหญ่นะครับหรือตัวเล็กก็ได้ตามใจครับแล้วก็เขียนชื่อคุณในตัวละครนะครับ นะครับ แค่นี้คุณก็สามารถเล่นทำอะไรได้ เออบางคนก็เล่นผจญภัยกับเพื่อนได้นะครับ ก็ถือว่าแค่ไหนก็ก็สามารถ เล่นได้แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่ามีอะไร request มาถามได้นะครับ นี่เราไม่มีใครมา request นะครับ ผมก็มาทำแบบเล่นๆเฉยๆนะครับ แค่นั้นครับคุณก็สามารถเล่นได้แล้วครับผู้มองพระอาทิตย์ครับแค่นี้ครับ บ๊ายบาย